ตะลึงทั้งงานดาราหนุ่มควงแฟนสาวนางเอกดัง ไปงานปาร์ตี้นักบอล ตะลึงทั้งงาน ถือว่าหาดูยากเลยทีเดียวกับโมเมนต์แบบนี้เมื่อโตโน่ ภาคิน หนุ่มมัลติทาเลนต์ที่เก่งไปซะทุกอย่างทั้งเล่นหนังเล่นละคร ร้องเพลง ว่ายน้ำและเตะบอลรวมถึงมีเพื่อนฝูงอยู่ในหลากหลายวงการ พาหวานใจ ดีกรีนางเอกคนดังณิชา ณัฏฐณิชาไปร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดของหนุ่มบอลจักรพันธ์พรใส เพื่อนนักบอลสุดซี้ดีกรีอดีตทีมชาติไทยที่ปัจจุบันค้าแข้งให้กับทีมอยุธยายูไนเต็ดในทีสอง ทีมเดียวกับโตโน่งานนี้เล่นเอาเหล่าเพื่อนๆนักบอลที่มาร่วมงานตื่นเต้นกันใหญ่ ด้านณิชาผู้คลั่งรักวันก่อนก็เพิ่งโพสต์รูปคู่โตโน่ผ่านการสะท้อนกระจกพร้อมเขียนแคปชั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิวเดย์ แถมอีโมจิรูปมือท่าหัวใจ บ่งบอกสถานะเลิฟเลิฟกันดี ถูกอกถูกใจแฟนๆที่อยากให้ทั้งคู่ขยันอัพรูปคู่กันบ่อยๆ เรียกว่าเปิดโหมดสวีทหวานที่ไร้ค่าคนโสดทั้งเป็นละจ้า